จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็กินไปสองจานนะหลังปีใหม่นี้ฉันกินไปอีกเยอะเลยนะ
เหรอ มีคนเขาว่าไงนะ
ก็มีคนเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมแบบดูสิ
เอาเราก็ให้คนอื่นรู้ไม่ได้เหรอ
ก็กินขนาดนี้ทำไมดูผอม แต่แกไม่เข้าใจเลย
ของดีขนาดนี้ก็บอกต่อเลยสิครับว่าทำไมผอมอย่างนี้หุ่นดีอย่างนี้เสียขนาดนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นทุกคนฝากถามมาเหมือนกันว่าตัวจริงพี่กิ๊กเนี่ยหน้าเล็กไหมผอมไหมหุ่นดีจริงหรือเปล่าบอกได้เลยว่าผอมบางหุ่นดีจริงๆนี่ถ้าโดนลมแรงๆเนี่ยมีปิวอะดูดิฮะ
จะให้บอกจริงๆเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ
เฟี้ยวมากเลยไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาบอกขอเคล็ดลับดีๆ
อ่าบอกก็ได้บอกก็ได้
ตัวช่วยที่เด็ดหน่อย
นี่ไงคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร risaya เอส เอส
เนี่ยนะ
ตัวช่วยคุมหิวแบบเม็ดเป็นตัวช่วยในการดูแลรูปร่างสูตรเม็ด้คุมหิวกินอาหารได้น้อยลงและเผาผลาญระหว่างวันกินเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดได้ประสิทธิภาพเท่ากับสูตรทั่วไปถึงสองเม็ดเข้มข้นระดับ
โอ ครับ อืม
max dose เพราะว่าเขามีนวัตกรรมอินโนวาทีจากชาเขียวช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันด้วยนะและที่สำคัญคือเพิ่มความทนทานระหว่างการออกกำลังกายและ
อืม
cut curve ช่วยคุมความหิวลดการดูดซึมไขมันและน้ำตาลที่รวมเอาสารสกัดคุณภาพสูงไว้ด้วยกัน
อืม อืม ส่วนซองนี้คือ
นี่ทานคู่กับตัวนี้เลยค่ะจะดีมากๆเลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟเบอร์
ครับ
mixed berry risaya อร่อยทานง่ายกินได้ทุกๆวันช่วยดูแลระบบขับถ่ายและลำไส้เป็นไฟเบอร์ที่เป็นมากกว่าไฟเบอร์เพราะมีนวัตกรรมพรีไบออสและโททิโปรโพสไบโอติกรวมพรีไบโอติกและโปรไบโอติกไว้ในสูตรเดียวกันทั้งสองสูตรจะส่งเสริมกันช่วยเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้และช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้โปรโมชั่นพิเศษต้อนรับวาเลนไทน์แบบยกคู่ค่ะสำหรับรายการขอข้าวกินหน่อยซื้อ
อืม โอ้
risaya เอส เอส สองกล่องแถมฟรีอีกสองกล่องในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นหรือว่าซื้อไฟเบอร์
ว้าว
risaya สองห่อแถมฟรีอีกสองห่อในราคา
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เท่ากันเลยปกติราคา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทสามารถคละสินค้ากันได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากมีร่างทองแบบกิ๊กสั่งได้ที่เบอร์
ครับ อืม
ศูนย์ เก้า หก ห้า สี่ หก หก เก้า สี่ สี่ หรือว่า add ไลน์ที่ แอท risaya อาร์ ไอ เอส เอ วาย เอ และสั่งได้ที่ตัวแทนจำหน่ายที่มีบัตรตัวแทนทั่วประเทศค่ะ
อืม ครับ
อยากหุ่นดีแบบกิ๊กต้อง risaya ค่ะ
ว้าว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 